สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าเข้มข้นครบรสเดินเรื่องเร็วและสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคุณผู้ชมแทบทุกตอนครับสำหรับละครเรือนเสน่หาซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเอื้องคำที่รับบทโดยพี่พิมพิมมาดาได้ทำให้แฟนละครอึ้งกันทั้งประเทศครับหลังจากที่รู้ว่าแท้จริงแล้วเธอแกล้งบ้าเพื่อรอเวลากลับมาแก้แค้นและบัญชีความแค้นนี้จะถูกสะสางเมื่อเหล่ารุ่นลูกโตขึ้นช่วงหน้าครับเราจะกลับมานอกรอบเรื่องนี้กันครับ
ลูกร้อนใจอยากจะเห็นมันย่อยยับ คุณหญิงชมนาท
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนยังอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับละครเรือนเสน่หากำลังสนุกเลยครับซึ่งในสัปดาห์นี้คุณผู้ชมจะได้รู้กันแล้วว่าเอื้องคำจะจัดการกับลูกของชมนาทที่ตนขโมยมาอย่างไรและนี่แหละครับจะทำให้เรื่องราวต่อมาในรุ่นลูกสนุกเข้มข้นมากยิ่งขึ้นวันนี้ครับเราจะไปนอกรอบเรื่องนี้กันครับ
ลูกหรือ
ฉันกำลังจะคลอดลูก ช่วยฉันด้วย
ถือเป็นฉากที่ทำเอาคนดูทั้งเซอร์ไพรส์และสะใจในเวลาเดียวกันค่ะเมื่อเอื้องคำบอกความจริงว่าเธอแกล้งบ้าแล้วเอาลูกของชมนาทไปเพื่อให้ชมนาทได้รับรู้ความรู้สึกที่ต้องเสียลูกไปเช่นเดียวกับเธอ
ลูกแม่ อีชมมันจะต้องทุกข์ทรมาน ยิ่งกว่ากูร้อยเท่าพันเท่า
เบื้องหลังการถ่ายทอดบทบาทในละครเรือนเสน่หานี้พิมพิมมาดาที่รับหน้าที่ถ่ายทอดอารมณ์ตัวละครสำคัญอย่างเอื้องคำยอมรับว่าอินแบบสุดๆค่ะ
ทุกครั้งที่เชือดเฉือนกันจะแบบมองหน้าแล้วคือเหมือนแบบเกลียดจริงๆอะเกลียดอีนี่ทำไมมึงแบบทำร้ายคนได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยหลายครั้งที่มองตาแล้วเหมือนแบบจะเข้าไปตบเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหิ่งห้อย อยากแข่งกับแสงตะวันทำอะไรต้องรู้จักประมาณตน
และสัปดาห์นี้ล่ะค่ะที่เอื้องคำจะเดินหน้าแก้แค้นให้สาสมแก่ใจด้วยการใช้ลูกเป็นเครื่องมือในการชำระแค้นนี้ค่ะ
ผู้หญิง เราสามารถใช้ร่างกายทุกสัดส่วน เป็นอาวุธได้ ลูกต้องฝึกใช้อาวุธนี้ให้คล่องแคล่วเพื่อที่จะเอาไว้แก้แค้นศัตรูของเราให้มันพังพินาศ
เมื่อไหร่คุณแม่เหมยฟางจะให้ลูกไปแก้แค้นคนที่มันฆ่าพ่อแม่แท้ๆของลูกสักทีเจ้าคะ ลูกร้อนใจอยากจะเห็นมันย่อยยับ คุณหญิงชมนาท
ลูกข้าเป็นผู้หญิงแต่ว่าเด็กนั่นเป็นผู้ชาย ถึงอย่างไร มันก็ไม่ใช่ลูกข้า
ฉันถามแม่ชมจริงๆเถอะเกลียดชังอะไรตาสุขนักที่ผ่านมาไม่ว่าตาสุขจะทำอะไรดูจะไม่ถูกใจขวางหูขวางตาไปเสียทุกเรื่อง
สุขไม่อยากให้คุณแม่ เกลียดสุขอย่างนี้
ถ้ามันยังทำให้ข้าระคายใจ เห็นทีข้าจะปล่อยมันไว้ไม่ได้
ข้าเคยคิด ว่าเพราะข้ามีลูกเรือนนี้จะสงบสุขแต่นับวัน แม่ชมยิ่งจงเกลียดจงชังพ่อสุขนัก แล้วข้าจะมีความสุขได้อย่างไร
ตั้งแต่เกิดมา ฉันก็เคยเห็นแต่คุณนางรังแกชาวบ้าน ไม่เคยเห็นคุณนางดีๆสักคน แสดงว่าพวกนี้มันก็เลวเหมือนกันหมด
มะลิ
ฉันไม่อยากให้เมืองมันเกลียดพวกขุนนาง เหมือนฉันเลี้ยงลูกของคุณหลวง ให้มาเกลียดท่าน
ไฟแห่งความแค้นนี้จะเป็นสาเหตุให้เรือนเสน่หาหลังนี้ต้องลุกเป็นไฟหรือไม่ ติดตามชมความเข้มข้นได้ในละครเรือนเสน่หาค่ะ
เรียกว่าสนุกสนานเข้มข้นจนไม่อยากให้พลาดสักตอนเลยเลยครับสำหรับละครเรือนเสน่หา คืนนี้ครับเวลาสองทุ่มสิบนาทีข่าวจบปุ๊บละครมาปั๊บทางททบห้าห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ